อิทธิฤทธิ์ของคำว่าธงชาติไทยอุ้ยเบิ่งแล้วขนลุกแม่ค้าร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นไม่ใช่ร้านเดียวนะคะร้านเมื่อวานเนาะร้านเมื่อวานนะก็เจ๊งไม่เป็นท่าออกมาร้องไห้เพราะเพียงแค่เอา พลาสเตอร์เนาะ ปิด ธงชาติไทยคุณเธอขายอาหารเวียดนะอาหารไทย และส่วนมากก็จะเป็นอาหารไทยในนั้นพอมีธงชาติไทยได้บุญบารมี หากินในประเทศญี่ปุ่นนะคะ พอปิดแค่ธงชาติไทยเท่านั้นไม่มีคนเข้าแล้วแถมมีคนโทรไปดูว่าเธอปิดธงชาติไทยแต่เธอยังหาขายอาหารไทยเจ๊งแล้วมาเจอเคสนี้ที่เอาธงชาติไทยนะคะเอาธงชาติไทยปูเป็นพรมเหยียบทางเข้าคุณขายอาหารเวียดคุณขายอาหารญี่ปุ่นคุณขายอาหารไทย ในร้านของคุณไม่มีอาหารเขมรด้วยซ้ำคุณเอาใจคนเขมร เนาะดูถูก ประเทศชาติดูถูกประเทศไทยและหากินกับอาหารไทยเป็นยังไงล่ะอิทธิฤทธิ์ ธงชาติไทยนะเขามีครูมีของมีพ่อแม่มีวีรบุรุษจะมาล้อเล่นแบบนี้ไม่ได้และคุณมาอยู่ต่างประเทศ นะไม่คิดไม่ฝัน มาคลั่งชาติเพื่อเอาใจเขมรทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในประเทศเขมรและคนต่างชาตินะคะ เขาไม่ได้จะชอบ เนาะ ประเทศเขมรหรือกัมพูชากันทุกๆคนแต่อาหารไทยเป็นที่หนึ่งทั่วโลกอย่าลืมนี่แหละเขาเรียกว่าคนเนรคุณหนีไม่พ้นกรรมของการกระทำ แค่เอาธงมาเหยียบแค่นั้นไม่มีใครเข้านะคะเพราะต่างประเทศเขาไม่ชอบการเหยียดเนาะสัญชาติแล้วยิ่งพิเศษเลยกับคำว่าธงชาติไม่ว่าประเทศไหนเขามี เขาเรียกเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะงั้นเขาจะเรียกว่าธงชาติแต่ละประเทศเหรอนั่นแหละเนาะอยู่ในประเทศของเขาแท้ๆ เป็นไงอ่ะอยู่ในประเทศของเขาแท้ๆข่าวนี้ สุด สมน้ำหน้านะคะยังทำตัวให้เสียร้านไม่มีคนเข้าพี่น้องขาเคสนี้เอามาเป็นพรมเหยียบนะคะเอาเป็นแบบอย่างตัวอย่างว่าธงชาติไทยศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนถ้าคนไหนลบหลู่นะคะ ไม่นับถือเนาะก็เหมือนคว่ำหม้อข้าวตัวเองเพราะหากินกับอาหารไทยนะเอาธงชาติไทยมาโบกสะบัดเรียกลูกค้าเข้าร้านตลอดมานะวันนี้คุณดูถูกคุณเหยียดหยามคุณเนรคุณลุกขึ้นมาพร่ำให้ร้องให้ขอความเห็นใจในประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาก็ไม่สนแล้ว เนาะ